Panasonic Lumix S five two X บอกเลยว่าประทับใจกับการทำงานของมันมาก คือมันเป็นกล้องที่แบบสีดีอะไฟล์ในการทำวิดีโอพานาขึ้นชื่อเรื่องไฟล์วิดีโออยู่แล้ว ยืดหยุ่นทำงานได้จริงจัง
Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me.
สวัสดีครับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้า Panasonic Lumix S five two X กับน้อง
น้ำขิงค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็มาเป็นนางแบบให้พี่ออฟนั่นเอง
เอาไม่ได้เป็นช่างภาพเหรอ
ค่ะ ไม่ได้เป็น
เป็นนางแบบอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า S five two X ตัวนี้ถ่ายน้องน้ำขิงออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะ มาดูกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบระบบกันสั่นของเจ้า S five two X ตัวนี้นะครับ ว่าถือ handheld ถ่ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทดกันแบบโหดๆเลยนะ ใช้กับเลนส์ห้าสิบมิลเดี๋ยวดูว่าถือมือเปล่ากับระยะห้าสิบมิลเนี่ยมันจะสั่นหรือเปล่านะ ลองดู
Yep. It's made with bits of real panther, so you know it's good.
It's quite pungent.
Oh, yeah.
It stings the nostrils. In a good way.
Yeah.
Brian, I'm going to be honest with you, that smells like pure gasoline.
ก็เมื่อกี้คือไม่ได้เปิดระบบกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะ แต่เดี๋ยวจะลองเปิดดูว่ามันจะช่วยได้มากขนาดไหนนะครับ แต่แบบว่าเมื่อกี้ที่ลองก็คือถ้าไม่เปิดมันก็โอเคมากอยู่แล้วอะอ่ะโอเค เดี๋ยวลอง Electronic Stabilizer เพิ่มนิดนึง หนึ่ง สอง สาม มาโอเค เดี๋ยวลองแนวนอนดูบ้างนะ ช้านิดนึงลูกช้านิดนึง โอเค นี่คือเราเดินแบบว่าย่องย่องนิดนึงเนาะ ก็อิเล็กทรอนิกส์กันสั่นประมาณนี้ คือเมื่อกี้มันเป็นเลนส์ระยะ ห้าสิบมิลลิเมตร ห้าสิบมิลลิเมตรก็คือแบบยิ่งเลขมันเยอะเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งแบบซูมไกลใช่ป่ะ
ค่ะ
ทีเนี้ยไอ้เฟรมมันจะแคบลงเรื่อยๆ ทำให้เหมือนกับว่าเราถือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเผื่อขิงเคยเล่นเลเซอร์ป่ะ
เคย
เออคือจุดมันเล็กมากๆ มันจะยิ่งถือแล้วมันยิ่งสั่นใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ยิ่งจุดมันกว้างเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
จังหวะ shake มันก็จะน้อยลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองกับเลนส์ยี่สิบ หกสิบ ตัวนี้บ้างว่าถ้าเป็นเลนส์แบบมุมกว้างแล้วเราถือถ่ายกับโหมดกันสั่นที่มีอยู่ในตัวกล้อง แล้วก็เจ้าเลนส์ตัวนี้มันมีกันสั่นในตัวเลนส์ด้วยนะครับว่ามันจะสัมพันธ์กันยังไง เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเขาเป็น Dual ไอ เอส คือกันสั่นมันจะทำงานร่วมกัน เดี๋ยวเราถือถ่ายอย่างนี้เลย
ได้ค่ะ
อ่าเราลองดูเนาะ ก็ตอนนี้เราเปิดกันสั่นในตัวกล้องกับในตัวเลนส์อย่างเดียวไม่ได้ใช้อิเล็กทรอนิกส์กันสั่นช่วย
ค่ะ
จริงๆเราไม่ควรมายืนคู่กันนะ
น้องขาวมาก
คือน้องแบบโอเวอร์มากเออดูขาวมากตอนนี้เราอยู่อยู่ตรงไหนเอ่ย
กล้องดีมาก อยู่ตรงโรงละครแห่งชาติค่ะ
อ่านี่คือถิ่นเก่าของน้ำขิง
ใช่แล้วสมัยเรียน
เอ
หนูมาเรียนอยู่ตรงฝั่งนู้นใช่ค่ะ
อ คือเดี๋ยวนะพี่ขอเอาน้ำขิงออกไปก่อน คือตอนนี้ดูตัวเองหมอกมาก อ่ะอันนี้ก็คือกันสั่นแบบ
เป็นคน
optical นะทั้งในตัวกล้องและตัวเลนเลยกับเลนระยะ ยี่สิบ มิลเขาก็จะถือกันสั่นได้ประมาณนี้อ่า
ใช่ค่ะกล้องดีมากค่ะ
เป็นไงใส
หน้าขาวสวยมาก
เออทำไมมันไม่ดีแบบกับพี่บ้าง <laughs> อ่านะครับประมาณนี้เนาะกับเรื่องกันสั่นของเจ้า S ไฟว์ ทู เอ็กซ์ ที่เป็น optical ทำงานร่วมกับเลนส์แบบ Dual ไอ เอส นะครับผม ก็อันนี้เราเปิดกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มนะครับภาพมันก็จะ crop ลงไปแคบกว่าเดิมนิดนึงก็ต้องถือไกลขึ้น
อ๋อ ต้องถือไกลๆแล้วมันถือ
เออระวังสะดุดอ่า
อุ๊ย
<laughs> คือคือเนี่ยพอเปิดกันสั่นดิจิตอลมันสามารถแบบถือแบบชิลๆเดิน
อ๋อคือปกติได้เลยใช่ไหมคะ
ถ่ายอะไร อ่าทีนี้เมื่อกี้ขิงถามว่ากันสั่นมันคืออะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเคยแบบถือกล้องถ่ายแล้วมันแบบเขย่าเขย่าอย่างงี้ใช่ปะ
เหมือนแค่มือสั่นอย่างเดียวเออ
เออแต่อันเนี้ยคือแบบเราสามารถถือเดินแบบทั่วไปได้เลย
อ๋อถือแล้วก็แต่แต่ภาพมันจะไม่สั่นใช่ไหมคะ
น่าใช่แล้วเราก็สามารถอย่างนี้ได้ด้วย เออเป็นไง
อ๋อ
มันก็จะแบบเดินถ่ายคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับการทำงานที่แบบ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้แบบเนี้ยถ้ากันสั่นในตัวกล้องหรือในตัวเลนส์มันไม่ดีหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์กันสั่นมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องทำงานแบบพี่พี่ตัวเห็นปะ
อ๋อค่ะ
อ่าทุกคนเห็นช่างภาพเราทำงานใช่ปะ อันนี้คือมันกันสั่นด้วยอุปกรณ์เพิ่มแต่เจ้าตัวนี้ก็คือใช้แค่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
เออแล้วสามารถทำงานได้เลยซึ่งอันนี้มันแบบดีมากๆนะครับก็ test ให้ดูเลยสำหรับใครที่กังวลเรื่องการสั่นของพานาเนี่ยไม่ต้องห่วงเนาะถือเดินถ่ายแบบนี้ได้เลยจ้า
เยี่ยม ได้เลยจ้า
คือวันนี้แบบแดดแรงมาก
สุดๆเลยค่ะ
<laughs> อาการหนักมากแต่ว่าข้อเสียของการที่เราถ่ายในสภาวะแดดแบบนี้มันจะมีเรื่องของความเปรียบต่างแสงคือในที่มืดมันก็จะมืดในที่สว่างก็คือแบบแตกต่างกันเยอะมากแล้วบางทีกล้องอ่ะมันจับไม่เหมือนตาเรา
อืม ค่ะ
เวลาถ่ายมาถ้าแบบเราอยู่ในร่มอย่างเงี้ยแล้วเราถ่ายออกเนี่ยคือข้างหลังก็สว่างแล้วหน้าเราก็จะมืดไปเลยหรืออย่างยืนคู่กันอย่างเงี้ย แล้วสีผิวเราคนละเฉดอ่ะ มันก็จะเห็นผลชัดเจนถ้าเราถ่ายแบบปกตินะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เขามีโหมดสีที่เราสามารถเอาไปปรับปรุงเพิ่มได้เราสามารถทำให้ฉากหลังกับฉากหน้ามันสว่างเท่ากันได้
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือโหมดที่เรียกว่า Vlog อ่าปกติถ้าเราถ่ายทั่วไปเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นสีปกติเขาจะมีฟิลเตอร์สีที่เป็นแบบ
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
ปรับแสงปรับเงาปรับอะไรอย่างเงี้ยให้แต่ถ้าใช้งานแบบซีเรียสวิดีโอเขาก็จะมีในเรื่องของตัว Vlog นะครับอ่าเราจะเห็นความแตกต่างทันทีว่าเงามันมี detail มีรายละเอียดในขณะที่ส่วนสว่างมันก็ยังมีรายละเอียดอยู่อ่าเดี๋ยวที่ใช้โหมดนี้แล้วก็ลองหันมาถ่ายคู่กันดู
ได้
เห็นนะ อ่ะทดสอบนะ หนึ่งสองสามอันนี้คือถ่ายแบบ Vlog นะ Vlog เนี่ย เราเห็นตรงเนี้ย สีเนี่ยเราสามารถไปทำเพิ่มทีหลังได้
อืม
พี่สามารถไปดึงสีฟ้าขึ้นมาอย่างเดียวสีเขียวขึ้นมาอย่างเดียวทำให้หน้าพี่สว่างขึ้นคนเดียว
อ๋อ
ในขณะที่หน้าขิงเหมือนเดิมได้อะไรเงี้ยมันสามารถแบบปรับอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ
ทำให้ขาวเท่าหนูได้เลยใช่ไหม
ไม่เท่า
<laughs>
<laughs> อันนี้ต้องทำใจอันนี้ทำใจอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
อ่ะก็จะใช้เป็น Vlog แบบนี้ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าถ่ายแบบปกติธรรมดาในสภาพแสงแบบนี้เหมือนกันอ่ะมันจะเป็นยังไง
ได้ค่ะโอ้
อ่ะเห็นความแตกต่างปะ
ที่สุด
คือคือข้างหลังคือไม่เห็นรายละเอียดไม่เห็นเมฆไม่เห็นอะไรแล้วในขณะที่แบบด้านหน้ามันกล้องมันพยายามปรับให้หน้าสว่างอะไรเงี้ยแล้วก็ความเปรียบต่างระหว่างหน้าเราสองคน
อืม ใช่
เออเกลียด <laughs> ไม่อยากถ่ายคู่กับนางแบบแบบนี้ <laughs> เออเดี๋ยวต้องแนะนำก่อนนะขิงเป็นคนจังหวัด
สุราษฎร์ค่ะ
นี่คนใต้นี่
สนใต้นี่
ที่มันนี่นี่คนคนภาคกลางเออ ดูนะนะฮะก็เนี่ยประมาณนี้สำหรับในเรื่องของโหมดสี
<laughs> ค่ะ
คือด้วยความมันเป็นกล้องแบบ professional อ่ะมันสามารถทำอะไรกับสีได้เยอะมากๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องถ่ายแบบนี้อย่างเดียวก็ได้
อืมค่ะ
อืม แต่ว่าถ้าเราถ่ายแบบ Vlog อ่ะมันต้องไปทำสีเยอะใช่ป่ะต้องไป grading ดึงสีขึ้นดึงอะไรใส่ lookup table อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายถ้าใครแบบว่างานเร่งรีบแต่ว่าอยากได้ได้ dynamic range ที่มันแบบกว้างๆอ่ะเราก็สามารถใช้ตัว Cine ดี ทู หรือว่า Cine วี ทู ได้นะครับตัว ดี ทู เนี่ยเขาก็จะให้ character ที่แบบว่า เอ่อ contrast ต่ำนิดนึงแต่ถ้าใครอยากได้ contrast สูงก็จะไปตัว วี ทู นะครับเดี๋ยวทดสอบสองตัวนี้ให้ดูเนาะคือแบบถ่ายสภาพอย่างเงี้ยยังเก็บสีท้องฟ้าได้อันนี้ดีมากๆนะ เดี๋ยวเราจะลองที่ Cine ดี ทู ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ก็ยังเห็นสีฟ้าข้างหลังเห็น detail ในส่วนมืดส่วนสว่างได้ดี นะครับ อ่าโอเค แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว Cine วี ทู เนี่ยนะฮะเขาก็จะให้ contrast ที่จัดกว่าตัว ดี ทู แต่ว่ายังเก็บในส่วนมืดส่วนสว่าง เรายังเห็นสีท้องฟ้าอยู่นะ เออประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Picture Profile ของพานาเขาก็ให้มาค่อนข้างที่ครบครันจะจบในกล้องก็ได้หรือว่าจะไปทำต่อทีหลังก็ยืดหยุ่นกับการทำงานทุกรูปแบบเลย คือนอกจากจะถ่ายแล้วเอาไป grading สีที่หลังเนี่ยตัวนี้มันยังสามารถใส่ Real Time L U T ได้หรือว่า Real Time Look Up Table นะครับคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอะทำสีไปเรียบร้อยแล้วสมมติชอบโทนหนังแบบเอ่อ
อืม
cinematic สักเรื่องหนึ่งทำโทนแบบเนี้ยรอไว้แล้วถึงเวลานั้นหน้างานเราสามารถโหลดไอ้โทนนั้นอะมาใส่ในกล้อง
อ๋ออืม
แล้วก็ถ่ายได้เลยเออก็ช่วยให้เราแบบลดระยะเวลาการทำงานได้ง่ายขึ้นสมมุติเวลาเราไปถ่ายทำเนี่ยเราใส่โทนสีนั้นอ่าสมมติพี่เคยดูหนังปะ
ค่ะ
แบบที่แบบแต่ละเรื่องอะโทนสีมันจะไม่เหมือนกันเอออย่างแบบ
อ่า
Guardian of the Galaxy ล่าสุดก็จะเป็นโทนหนึ่ง
อ๋อ
เออหรือว่าอย่างแบบอะไรนะของ ดี ซี อ่ะโจ๊กเกอร์แบทแมนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นโทนอีกแบบหนึ่งตัวเนี้ยเราสามารถทำโทนนั้น
อ๋อค่ะ
แล้วมาใส่ในกล้องแล้วถ่ายได้เลย
อ๋อ ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่นระยะเวลาการทำงานได้ง่ายขึ้นหรืออย่างถ้าเป็นแบบพี่ใช้อย่างเงี้ยพี่ก็จะขี้โกงนิดนึงพี่ก็จะแบบทำหน้าเนียนมาให้
อ๋อ
ทำแบบโทนสีชมพูสำหรับตัวเองไว้ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็มาใช้งานกับตัวนี้ถ่ายทำได้เลย ซึ่งมันก็ช่วยให้งานของเราเนี่ยทำงานง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ก็อย่างที่หลายคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า Panasonic เนี่ยเขาออกซีรีส์ที่เป็น เอส ไฟว์ ทู มาด้วยกัน สอง รุ่นก็คือ Panasonic Lumix S ไฟว์ ทู แล้วก็ Panasonic Lumix S ไฟว์ ทู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ โดย เอส ไฟว์ ทู เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Hybrid Camera ที่แบบว่าถ่ายภาพนิ่งได้ถ่ายวิดีโอได้สเปคสูงระดับหนึ่งเลย แต่ว่าถ้าจะเป็นคลาสที่เป็นแบบ Professional Video นะครับก็จะต้องขยับมาเป็นเจ้า เอส ไฟว์ ทู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ โดยไฮไลท์ที่แตกต่างกันเลยนะ ก็คือเจ้าตัวนี้มันสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Apple ProRes ได้นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถบันทึกไฟล์ขั้นสูงอย่างแบบว่าวิดีโอ หก เค อะไรแบบนี้ได้เลย รวมถึงการความสามารถในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิต ทั้ง All I และก็ Long จี โอ พี นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าสเปคฝั่งวิดีโอขั้นสูงทุกแบบจัดเต็มมาให้หมดเลย รวมถึงการบันทึกผ่าน เอส เอส ดี ปกติเมื่อก่อนเราจะบันทึกผ่านตัว เอส ดี card ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเจ้ารุ่นนี้สามารถบันทึกผ่าน hard disk ที่เป็น external เอส เอส ดี ได้เลย ก็คือเราสามารถเสียบตรง ยู เอส บี ซี ตัวนี้ แล้วก็บันทึกได้เลย รวมถึงการบันทึกผ่าน เอส เอส ดี เนี่ยจะทำให้เราบันทึกไฟล์วิดีโอขั้นสูงอย่างพวก Apple ProRes หรือว่าไฟล์วิดีโอ สี่สองสอง สิบ บิต All I Long จี โอ พี และพวกนั้นคือแบบบันทึกลง เอส เอส ดี ได้หมดเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาก็คือสามารถถ่าย RAW วิดีโอผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ทั้ง Atomos นะครับ Atomos Ninja V Ninja V Plus รวมถึงล่าสุดก็เพิ่มเติมในการถ่าย Blackmagic RAW นะครับ ก็คือสามารถใช้อุปกรณ์ External Record ของ Blackmagic เนี่ยทำงานได้เลย เรียกได้ว่าในฝากฝั่งของงาน Serious Video แบบ Professional เนี่ย เจ้าตัวนี้สามารถใช้งานถ่ายหนัง ได้เลย ถึงแม้มันจะเป็นแบบกล้องเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ยืดหยุ่นในการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการการทำงานวิดีโอขั้นสูงนั่นเอง ในส่วนเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดนะฮะให้ใช้งานระบบโฟกัสแบบ Phase Detection ได้แล้วนะครับ เช่นเดียวกับ เอส ไฟว์ ทู นะ คือเมื่อก่อนเนี้ย Panasonic จะโดนแบบติติงเรื่องระบบโฟกัสมาตลอดว่าเอ้ยมันมีโฟกัสแบบ Contrast Detect อย่างเดียวเนาะ ซึ่งการทำงานมันค่อนข้างที่จะไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนโฟกัสแบบของค่ายอื่นๆที่เขาใช้ phase กันมานานแล้วนะฮะ ตัวนี้เขาก็อัปเดตขึ้นมาเป็น Phase Detection แล้ว และที่สำคัญก็คือเป็น Hybrid Phase Detection ด้วย ก็คือทำงานร่วมกันระหว่าง Contrast แล้วก็ Phase นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจากเท่าที่ได้ลองไปก็อาจจะบอกว่าดีขึ้นมากๆนะระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับค่ายอื่นอาจจะต้องแบบว่า ทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันก็ยังสู้คนอื่นไม่ได้นะต้องโน้ตตรงนี้นิดนึงเพียงแต่ว่าถ้าแลกกับงานวิดีโอที่เขาทำได้สิ่งที่เขาให้มาในฝากฝั่งของงานวิดีโอเนี่ย แลกกับเรื่องไฟล์ที่ได้เนี่ยมันคุ้มค่าที่จะแลกนะเพราะว่าตัวโฟกัสเนี่ยก็สุดในระดับหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงตัวนี้เขาสามารถ custom ได้ด้วยนะว่าเราจะเอาแบบว่าในเรื่องของ sensitivity อะว่าจะให้มัน response ขนาดไหนหรือว่าจะเรื่องของ speed อะ ทำงานยังไงเพราะว่าบางครั้งเราทำงานวิดีโอเนี่ยบางครั้งมัน sensitive มากไปเนี่ยมันวูบวาบเนาะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานตัวนี้ custom ได้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ตรงนี้คือแบบจะให้น้องแบบ action เยอะนิดนึงผมก็เลยไปปรับในเรื่องของ sensitivity แล้วก็ speed เพิ่มขึ้นนะครับ คือตัวนี้มันจะมีแบบ เอ เอฟ detect ที่แบบโฟกัสใบหน้าโฟกัสดวงตาแล้วก็เอ่อ subject ที่เป็นมนุษย์ subject ที่เป็นแบบ animal ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราตั้งเป็น human ก่อนเนาะพร้อมไป movement ได้เยอะๆ เดินเข้าเดินออกได้ เต้นไป โอเค หนึ่งสองสามไปอีก นะครับก็สามารถทำงานได้ ประมาณนี้เนาะ ส่วนอันนี้เราจะเซตตัว เอ เอฟ Custom เป็นแบบปกตินะครับ ก็คือทั้ง Response แล้วก็ Speed อยู่ที่ศูนย์เนาะเดี๋ยวลองดู ก็คือการทำงานมันก็ค่อนข้างที่จะแบบรวดเร็วแหละเพียงแต่ว่าเดี๋ยวขิงลองหมุนตัว ปึ๊บกลับมาก็ยังพยายามล็อกให้อยู่นะอันนี้โอเคอยู่นะ แนวนอนหน่อย
แน่นอนเนาะ
อ่านอนเลย
<laughs>
หนึ่งสองสามไป ก็หลังจากที่ได้ลองใช้งานมาทั้งวันเนาะถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะวันนี้สภาพอากาศเป็นไงต้องให้น้องขิงบอกก่อน
สุดยอดมากค่ะ
<laughs> คือขิงอะดำขึ้นไปประมาณ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> มันดูออก <laughs> มันร้อนมากใช่ค่ะ
เฮ้ยมันร้อนมากเนาะคือมันเป็นแบบเป็นวันที่แบบแดดร้อนมากๆแล้วแบบแดดจัดมากๆแต่ว่าปกติอะเวลาที่อากาศร้อนมากๆอะกล้องที่เน้นงานวิดีโอมันจะมีปัญหาอยู่เยอะหนึ่งก็คือมัน heat
อ
คือมันืขึ้นเตือนเลยว่าความร้อนมันเกิน
ม อืม
นะแต่เจ้าตัวเนี้ยลองใช้งานมาทั้งวันคือน้องไม่บ่น
อืม
น้องไม่งอแง ไม่มี noti เตือนเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเขามีพัดลมในตัว
อืม
ระบายอากาศก็จะมีถ้าเราเห็นก็จะซ่อนอยู่ด้านนี้ แอเป็นพัดลมระบายอากาศด้านตรงนี้ซึ่งตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนพานาเขาเคลมว่าถ้าแบบถ่ายวิดีโอ
อื ม
โฟร์ เค อะไรอย่างเงี้ยมันสามารถถ่ายแบบ long long time ถ่ายแบบตลอดเวลาโดยที่แบบเครื่องไม่ร้อนไม่ตัดเลยนะครับก็คือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆวันนี้ก็ทดสอบให้ดูแล้วนะว่าอากาศเมืองไทยนะครับเขาเคลมไว้เนี่ยศูนย์ถึงสี่สิบองศาในการทำงานนะครับของตัว Body กล้องเนี่ยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเอาอยู่เนาะแต่ว่าต้องบอกไว้นิดนึงว่าที่ผมถ่ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นการถ่ายแบบไฟล์แบบ ProRes หรือว่าใช้งานวิดีโอแบบหนักขนาดนั้นนะแต่ว่าทั่วไปถ่าย โฟร์ เค ถ่ายอะไรแบบปกติ สี่สองศูนย์ เนี่ยก็เอาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีแบบว่างองแงอะไรให้เสียการเสียงานใดๆทั้งสิ้นก็ในส่วนของตัว body ให้ขิงดูหน้าตามันมันมีแบบ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะปกติอะของพานาตัวเนี้ยโลโก้เขาจะเป็นสีขาวเนี่ยก็จะแบบมีคลิปแดงตรงขอบตรงวงล้อตรงนี้ถ้าเป็นแบบรุ่นปกติแต่นี่คือมาในธีมที่แบบว่า
ใช่ อืม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
แต่ว่ามันก็ก็เท่ดีนะคะ
เท่เนาะเออขนาดแบบโลโก้ที่เขาสกรีนอ่ะเขายังใช้เป็นสีเทาเลยป่ะเออปกติมันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะก็แบบอันนี้ก็คือแบบใช้ดีไซน์ที่เป็นแบบว่าสีดำแล้วก็มีตัวที่เป็น
<laughs>
ปุ่มกด record วิดีโอตัวเดียวที่เป็นสีแดงนะครับส่วนในเรื่องของการจับถืออ่ะถ้าแบบใช้งานทั่วไปผมว่ามันจับถนัดดีนะครับแล้วก็ operate ทุกอย่างอยู่ในมือเดียวกันเนาะปุ่มตั้งค่าต่างๆอยู่ฝั่งนี้หมดเลยมีในส่วนของการกด playback แล้วก็การคุมในช่วงเรื่องของช่องมองภาพแล้วก็พวก continuous จะอยู่ฝั่งนี้เท่านั้นเองนะฮะนอกนั้นจะอยู่ dial control ด้านนี้หมดเลยแต่สิ่งที่ชอบก็คือตัว joystick มัน ใช้งานค่อนข้างง่ายส่วนในเรื่องของน้ำหนักเนาะก็เดี๋ยวให้ลองถือเป็นไง
ได้ค่ะ ก็ไม่หนักแล้วก็ไม่เบาค่ะ
หนักไหม อืมก็แบบกลางๆเนาะเออ
ใช่ถือว่าโอเคเลยแต่ว่า
อ่าแต่อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นกล้องที่สเปคขนาดเนี้ยการทำงานวิดีโอแบบหนักหน่วงได้ขนาดเนี้ยถ้าเทียบกับในคลาสกล้องที่เป็น professional ด้วยกันนะคือเล็กแล้วนะเพราะปกติถ้าเป็นกล้อง
อืม
cinema จะตัวใหญ่มากเคยเห็นแบบที่เขาถ่ายหนังขายเนี่ยคืออันนั้นก็จะแบบใหญ่กว่านี้เยอะมากแล้วก็แบบเวลาไปต่ออุปกรณ์เสริมต่อ
อืม อ๋อ
rig ต่ออะไรพวกนี้มันก็จะแบบพะรุงพะรังอย่างที่พี่ตัวถือ ตัว gimbal gimbal อะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะแบบเน้นการทำงานที่คล่องตัวมากกว่าแล้วก็ body ก็เท่ากับพวก เอส ห้า ตัวเล็กๆเลยนะครับไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ส่วนในเรื่องของปุ่มการทำงานนะครับก็จะมีตัวด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็จอเป็น
อืม
Vari Angle ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกฝั่งด้านซ้ายก็จะมีพอร์ตเสียบ ไมโครโฟนเสียบหูฟังแล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้
อืม
ชอบมากเพราะว่ามันเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบ Type A กล้องรุ่นอื่นๆส่วนมากมันจะเป็นไมโครเนี่ยมันหักค่อนข้างง่ายถ้าเป็น Type A เนี่ยเสียบแน่นหนาแล้วก็ใช้งานได้จริงจังมากกว่าเพราะตรงนี้ก็จะเป็น Type C นะเอาไว้ชาร์จแบตเอาไว้ record ผ่าน external ตัว slot card ตรงนี้ยังเป็น เอส ดี card สองสล็อตนะไม่ได้เป็น ซี เอฟ Express เป็นไงให้ดูผลงานสวยปะ
สวยมาก
คือสีสันมันแบบคือต้องบอกก่อนว่าเจ้า Panasonic เนี่ยเขาทำงานร่วมกับ Leica
อืมค่ะ
เออ character โทนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแชร์ร่วมกันเพราะฉะนั้นสีที่มันได้มาก็จะเป็น character ที่แบบว่าธรรมชาติดูสีสันมี character เป็นของตัวเองทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยนะครับเออส่วนเรื่องการส่งการสั่นอะไรก็ถือว่าทำได้ดีนะคุณภาพภาพเป็นไง
อืม ใช่ค่ะ สวยมากหนูชอบค่ะมันดู
อืม
smooth ดูอะไรอย่างงี้ไปหมดใช่
อืมส่วนเรื่องของงานวิดีโออ่ะไอ้เรื่องของคุณภาพสีวิดีโอที่เราจะไปทำสีที่หลังอ่ะมันก็สามารถเอาไปทำแบบ cinematic shot ได้ไปทำสีแบบ character แบบ movie อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เลยนะเขาออกแบบมาเพื่อการทำงานที่เป็น professional ในฝั่งนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้
อืม
เท่าที่ได้ลองใช้มาทั้งวันนะบอกเลยว่าประทับใจกับการทำงานของมันมากคือมันเป็นกล้องที่แบบสีดีอ่ะ
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วก็เรื่องไฟล์ในการทำวิดีโอพานาขึ้นชื่อเรื่องไฟล์วิดีโออยู่แล้วยืดหยุ่นทำงานได้จริงจังอันนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงหลายคนกังวลเรื่องระบบโฟกัสตัวนี้ก็ทดสอบให้ดูไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องของการทำงานความร้อนต่างๆก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ดีงามในหลาย ๆ เรื่องไม่ได้ติดอะไร คิดว่าใครที่ทำงานซีรีส์วิดีโอเนี่ยควรจะต้องมีตัวนี้แล้วแหละกับ S ไฟว์ ทู เอ็กซ์ ก็สำหรับเจ้า Panasonic Lumix S ไฟว์ IIX ก็ประมาณนี้ขอขอบคุณนะครับ ร้าน Favor Cafe ที่ท่ามหาราชด้วยนะครับ ที่ให้สถานที่สวยๆ กับเราในการถ่ายทำนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนาะสำหรับตัว Panasonic S ไฟว์ IIX แล้วก็เราสองคนเนาะบางออฟกับน้องขิง
ค่ะ
นะครับ ก็คงประมาณนี้ส่วนใครอยากให้น้องขิงมาถ่ายกับเราอีกต้องทำยังไง
ก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
อ่าก็ฝากช่อง Big Camera ไว้ด้วยนะครับ ผมสามารถกดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมและคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบางออฟ Big Camera Product Specialist กับน้อง
น้ำขิงค่ะ
ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ